สำหรับบทเรียนนี้เราจะมาทบทวนเรื่องของ simple sentence อีกครั้งหนึ่งนะคะ Simple sentence จะต้องประกอบไปด้วย independent clause ซึ่ง independent clause หมายความว่าจะต้องมีประธานในประโยค แล้วก็ต้องมีคำกริยา และจะต้องมีใจความที่สมบูรณ์ในตัวเองไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งอื่น ๆ นะคะ เราจึงจะเรียกมันว่าเป็น simple sentence นะคะ ต่อไปเราไปดูรายละเอียดในส่วนของประโยคความเดียวก่อนนะคะว่าส่วนประกอบที่สำคัญมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ในส่วนของประโยค simple sentence นะคะ ถ้านักเรียนดูส่วนประกอบจะประกอบไปด้วย มีประธานในประโยค แล้วก็จะมีคำกริยาด้วยนะคะ อย่างน้อยจะต้องมีสองส่วน ประธานจะแทนด้วยตัวอักษรสีแดงนะคะคำกริยาก็จะเป็นตัวสีขาวนะคะ อีกประโยคนึงก็จะมีส่วนประกอบ สาม ส่วนด้วยเช่นเดียวกันก็คือ มีประธานในประโยค มีคำกริยาแล้วก็มีกรรมด้วยนะคะ ถ้าจะสังเกตให้ดีก็คือเป็นประโยค แต่ไม่มี modifier ไม่มีส่วนขยายเลย ต่อไปนะคะ เราไปดูองค์ประกอบของประโยคนะคะ องค์ประกอบของประโยคส่วนแรกที่เราต้องการจะเน้นก็คือ simple subject นะคะ simple subject เป็นส่วนประกอบส่วนแรกของประโยค ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าตัวแรกก็คือเป็น he he ในที่นี้ก็คือเป็นตัวแทนของ pronoun ก็คือคำสรรพนาม I you we they he she it นะคะ ต่อไปส่วนของ simple subject อาจจะมีเป็นคำนามตัวเดียว ซึ่งมาพร้อมกับบริวารของมันได้แก่ article a an the นะคะ ต่อไป simple subject อาจจะเป็นคำนามที่เป็นคำนามเฉพาะ เช่น Mary ก็คือเป็นชื่อคนนะคะ มาเพียงตัวเดียว หรืออีกอันหนึ่งก็จะเป็น Helen lit the candle อันนี้ก็เป็น simple subject เหมือนกันค่ะ ก็คือมีประธานเพียงตัวเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ เราลองมาดูว่า subject บางครั้งก็มาพร้อมกับ modifier ก็คือมาพร้อมกับส่วนขยายนั่นเองค่ะ จากประโยคแรกจะเห็นว่า the issue at hand is your happiness จากประโยคนี้จะเห็นว่า subject ไม่ได้มาตัวเดียว แต่ว่า subject มาพร้อมกับส่วนขยายอันได้แก่คำว่า at hand ค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ The carpet in the living room must be vacuumed จากประโยคนี้ประธานในประโยคก็มีส่วนมาขยายเช่นเดียวกัน อันได้แก่ in the living room นั่นเองค่ะ อันนี้จะเห็นว่าถ้าเราตรวจสอบดีๆ ประโยคที่มันเป็น simple sentence มันยาว แต่เราดูดีๆนะคะ ก็จะเห็นว่า จะมีประธานเพียงตัวเดียว แล้วก็มี verb เพียงตัวเดียวเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูซิว่า simple sentence มีส่วนขยายส่วนอื่นใดอีกหรือไม่ ถ้าสังเกตจากประโยคนี้จะสังเกตได้ว่าในกรอบที่ขึ้นให้นะคะ อยู่หลังคำนามอยู่หลังประธานได้แก่คำว่า in my neighborhood อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราเรียกว่า modifier มาขยายประธานได้เช่นเดียวกัน อีกกรอบหนึ่งนะคะ quickly through my backyard yesterday ส่วนนี้อยู่ส่วนหลังของคำกริยา อันนี้ก็เป็น modifier เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็น adverb ซึ่งทำหน้าที่มาขยายคำกริยา ran นะคะ ต่อไปนะคะ simple sentence จะประกอบไปด้วยประธานเพียงตัวเดียวก็ได้ หรือยังมีอีกกรณีหนึ่งก็คือ บางครั้งประธานไม่มาตัวเดียว แต่มาคู่กันเราเรียกมันว่า compound subject นะคะ compound subject ก็คือมีประธาน สอง ตัวแล้วก็เชื่อมกันด้วย and นั่นเองค่ะ แต่ถ้าจะสังเกตดีๆ ก็จะเห็นว่าประโยคนี้ถึงแม้ว่าจะมีประธาน สอง ตัวเชื่อมด้วย and แต่ก็ยังแชร์ verb ก็คือทำกริยาตัวเดียวกันร่วมกันนั่นเอง นักเรียนลองศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมจากลิงก์ที่แนบมานะคะ